สวัสดีค่ะวันนี้ก็เป็นนิมิตหมายอันดีนะคะจาก วิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีชัยภูมินะร่วมกับ อบต.โพนทองนะคะวันนี้เรามาทำจัดหลักสูตรอบรมเกษตรกรวิชาชีพระยะสั้นนะคะวันนี้เราก็มาปลูกสมุนไพรร่วมกัน นะคะก็อยากจะทราบแนวทางหน่อยนะคะว่าที่วางแผนไว้ตรงนี้อาจจะจะทำเป็นรูปแบบอะไรนะคะคุณอุ่นคะ
ครับก็ขอบคุณท่านรองนะครับก็ก่อนอื่นต้องขอบคุณทางวิทยาลัยเกษตรนะครับแล้วก็สภาเกษตรรวมทั้งเครือข่ายสมุนไพรนะครับที่ทำให้เรามีการจัดกิจกรรมในวันนี้นะครับซึ่ง ในครั้งนี้นะครับในพื้นที่ตรงนี้เราเราจะมีการจัดทำเป็นสวนสมุนไพรสวยนะครับโดยใช้คอนเซ็ปต์เป็นธนาคารสมุนไพรนะครับโดยให้พี่น้องเนี่ยครับเอาสมุนไพรจากทุกที่ในหมู่บ้านนะครับมารวมกันณจุดตรงนี้นะครับแต่ว่าวันนี้เนาะก็ได้พันธุ์สมุนไพรมาเบื้องต้นจากทางวิทยาลัยเกษตรที่สนับสนุนนะครับจากหลักสูตรระยะสั้นของของท่านนะครับแล้วก็ ตรงนี้นะครับจะเป็นนอกจากจะเป็นสวนสมุนไพรแล้วยังเป็นพื้นที่ที่จะใช้ประโยชน์จากสมุนไพรด้วยนะครับเห็นสองทางฝั่งนี้นะครับกับศาลานี้นะครับก็จะเป็น พื้นที่ในการทำกิจกรรมนะครับตรงนี้จะมีจุดแช่เท้านะครับจุดแช่เท้าแล้วก็จิบชาสมุนไพรนะครับเป็นชาสมุนไพรดีท็อกร่างกายนะครับดีท็อกลำไส้นะครับขับสารพิษพวกนี้นะครับตรงนี้นะครับเราจะจัดกิจกรรมแล้วก็ คอนเซ็ปต์ของเราก็คือผู้สูงอายุใช้ฟรีนะครับกับสองก็คือคนที่เอาสมุนไพรมาร่วมปลูกในธนาคารนะครับก็จะได้ทำกิจกรรมตรงนี้ฟรีนะครับเราเดินเข้ามาตรงนี้นะครับเราก็จะมาชมสวนสมุนไพรนะครับตรงนี้นะครับเราวาดภาพไว้ว่าจะต้องทำเป็นซุ้มนะครับ เป็นซุ้มโดมนะครับตรงนี้ก็จะเป็นลานหินนวดเท้านะครับพอเราจิบชาแช่เท้าเสร็จเนี่ยมานวดเท้าต่อนะครับเท้ากำลังอ่อนๆเนาะถ้าสมมุติมานวดก็จะทำให้อ่า เขาเรียกอะไรนะครับมันก็จะเกิดการกระตุ้น ในเรื่องของเลือดได้ดีขึ้นนะครับเดินตามเส้นทางนี้ไปนะครับเดินเดินไปเรื่อยๆนะครับตรงถึงตรงนู้นนะครับ อ่ะเราเดินชมกันดีกว่านะครับพอ <laughs> ครับตรงนี้ครับเราก็พยายามสร้างเส้นทางให้มันเดินเดินจนกว่าจะได้สุขภาพนะครับ แล้วก็บริเวณพวกเนี้ยเราก็จะติดป้ายนะครับให้เห็นว่าชนิดของสมุนไพรเนี่ยมีชนิดอะไรบ้างสรรพคุณอะไรบ้างเขาก็จะได้เรียนรู้ด้วยแล้วก็ค่อยๆเดินนะครับค่อยๆเดินค่อยๆเรียนรู้ไปเรื่อยๆนะครับ อ่า เดินนะครับระยะทางก็จะยาว <laughs> หน่อยหน่อยนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นอ่าเราคาดเราคิดไว้ว่าจะทำเป็นโดมนะครับจะปลูกสมุนไพรที่เป็น พืชเครือนะครับเป็นเป็นพืชที่เป็นชนิดเครือ ตรงนี้ก็เป็นจุดเช็คจุดเช็คอินนะครับแล้วก็มีสวนหย่อมมีอะไรด้วยนะครับตรงนู้นพอออกจากเส้นทางนี้ปุ๊บอ่ะเราจะมานั่งตรงศาลานี้ศาลานี้จะมี จะมีกิจกรรมในเรื่องของอาอบสมุนไพรนะครับ แต่ว่าจะเป็นการอบหน้านะครับ ตรงนี้นะครับจะเป็นอบหน้าเขาเรียกอะไรนะ ถ้า ถ้าบ้านเราเรียกก็คือสุ่มนะครับ สุ่มหน้าใช่ไหมครับ สุ่มหน้าเพื่อบำรุงสายตาบำรุงบำรุงปอดนะครับบำรุงระบบทางเดินหายใจสำหรับผู้ป่วยที่เป็นลองโควิดมาเนี่ยครับ ตรงนี้เราก็จะช่วยได้นะครับแถมผู้สูงอายุเนาะก็จะได้บำรุงสายตาด้วยนะครับ ตรงนี้มันก็จะหมดคอร์สนะครับ อันนี้คือคอนเซ็ปต์ของธนาคารสมุนไพรเราครับ
เยี่ยมมากค่ะเป็นภาพที่สวยงามมากขอให้ประสบความสำเร็จนะคะแล้วก็ให้ได้ใช้บริการเร็วๆนะคะให้กำลังใจค่ะ ขอบคุณมากค่ะ